ท่านได้ถอดอยู่ถอดจะใช้เวลานี่สิได้บ่
เอาเอาผมจะได้ไปหัดล่ำก่อนนี่
ปรับไม่เกินหนึ่งพันบาทจำคุกไม่เกินสิบห้าวันพอดี เออแอบถ่ายรูปนั่นน่ะบ่ได้เด้อ
เอาก่อนครูน้อย แฟมิลี่ล่ำ
ไม่ไอ้เจ้าเจ้าอัดบ่ได้
บ่หัดละ เสียไว้เป็นเป็นล่ำไปฝึกล่ำเอา สดๆเลย
แล้วมาแล้วเด้อคุณพ่อปานรถไฟมาลงคอยเสียงดังลอยมาย่องย่องนี่คือเสียงโอเนาะลองคู่น้อยเออส่งกระจาย ละบางคนว่าฟังแต่เสียงกระจือได้มันจำง่ายเพราะปานอย่างแถวนาคูเขาวงเขตฟังโคง เขายังเออย่อ อำเภอหนองซองห้องเคยฟังเสียงลูกเคยปล่อยแฟนทั้งบ้านแห่น้อยเขายังเว้าเออจมมา ผมหมอลำนี้ก็ยังรอขาขายค่าเป็นประจำ ยังอาศัยเสียงลำดอกพ่อเออเป็นนาเลี้ยง และยังบ่ทัน สูญเสียงลอยลำเสียงอยู่ทวนทวนแฟนยังเห็นสมควรนิยมเสียงทรงอยู่สีดัน สู่บ่ห่างนี้ ละมาอีกแล้วเทียนี่ปีใหม่เสมอเหมือนกลับมาเดินสังเวียนบ่เปลี่ยนแปลงวง เขา และชีวิตลอยไปตามสาวขอเอาเสียงหมอลำหมู่ปานใดดีสิพอคู่ สู่บักไออยู่ใต้หัน สิมี บ่ แม่มาคำคำใน ไหน โอ้ย สายเนียน เอ้ยตอนมวนมวนหมอแคนแหละแต่หมอนี่ไปเปลี่ยนซื้อใหม่อยู่มันบ่มีหมูลง
โอ้โหหนุ่ยลง
ครับ